คำร้องยื่นยุบพรรคก้าวไกลที่กกต.ส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้มีปัญหาความไม่ชัดเจนของเอกสารบางฉบับนะครับล่าสุดยื่นไปใหม่แล้วนะฮะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญมีคำร้องนะฮะรับคำร้องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้เวลาพรรคก้าวไกลทั้งหมด สิบห้า วันในการชี้แจงครับ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่ความคืบหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลเนื่องจากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคนะครับจึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องเพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคและห้ามไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในเวลาสิบปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคนะครับ หลังจากที่ยื่นคำร้องไปนะครับศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วมีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้วก็แจ้งให้ผู้ร้องหรือกกต.ทราบนะครับและส่งสำเนาคำร้องให้กับพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องให้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องนะครับ หลังจากเรื่องนี้นะฮะ ผ่านไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับนักข่าวก็ถามไปที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ คุณชัยธวัฒน์เนี่ยก็บอกว่าพรรคก้าวไกลไม่กังวลนะครับแล้วก็ไม่กระทบต่อการทำงานแน่นอนดังนั้นหากได้รับเอกสารจากทางศาลรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการแล้วครับฝ่ายกฎหมายและแกนนำพรรคที่เกี่ยวข้องก็จะทำเอกสารชี้แจงข้อกล่าวหาให้ดีที่สุดขออย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าศาลจะตัดสินพรรคก้าวไกลอย่างไร โดยในวันเสาร์ที่ หก เมษายนนี้หรือวันเสาร์เนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลจะจัดการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีเพื่อหาโอกาสพูดคุยกับสมาชิกพรรคทุกคนแต่จะยังไม่มีการปรับโยกย้ายตำแหน่งอะไรนะครับเพราะว่าขณะนี้ให้ความสำคัญที่การต่อสู้ทางคดีอยู่ครับ
การกระทำที่ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า พวกเรานะครับกระทำการเป็นเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ยแล้วก็สั่งให้ยุติการดำเนินการการกระทำนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะ สั่งไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่า เมื่อมีการร้องนะครับ ให้มีการยุบพรรค ตามพรบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ย จะต้องดำเนินการตัดสินว่าข้อเท็จจริงเพียงพอแล้วและตัดสินยุบพรรคโดยอัตโนมัติ มันมีแง่มุมทางกฎหมายและข้อเท็จจริงที่จะต้อง ต่อสู้กันอยู่ นะครับซึ่ง เราเห็นว่าศาลมีดุลพินิจที่จะพิจารณาได้ นะครับส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอหลังสงกรานต์นะครับ ในเวลาใกล้เคียงกันกับการที่เราจะยื่นเอกสารต่อศาลศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงจะมีการชี้แจงต่อสาธารณะด้วยอีกครั้ง